ยอดสุดยอดโอ้ไม่ธรรมดาจริง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเล่นน้ำคลายร้อนกันที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ที่คลองตาบ็อก นะครับ ที่เป็นกระแส กันมากในโซเชียลขนาดนี้ ที่ทุกคนในย่านนั้นไปเล่นน้ำคลายร้อนกัน ไปดูกันสิครับว่า น้ำในคลองตาบ็อก นั้นแรงจริงไหม Let's go! สงกรานต์นี้ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวคลองตาบ็อกกัน ผมแนะนำให้จอดรถข้างทางก่อนถึงคลองแล้วเดินเข้ามาไม่งั้นจะติดแหงกเหมือนในคลิปครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมขณะนี้ผมอยู่ที่ตำบลลางหวายอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังเดินเลียบคลองนะครับ ที่มีชื่อว่าคลองตาบ็อกนะครับผม ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ ว่าคลองตาบ็อกเนี้ยตอนนี้เป็นกระแสมากในโซเชียลนะครับผมใครๆก็แห่แหนมากัน เยอะแยะ มืดฟ้ามัวดินเลยนะครับผมขณะที่ผมเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์มายังหาที่จอดรถแทบไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ น้ำโคตรแรงเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูตามผมไปจากในคลิปเลยนะครับโอ้โหดูสไลเดอร์ครับ ตอนแรกนะครับเพื่อนๆผมผมนึกว่า มันเป็นมุกหรือว่าเป็นการตัดต่อนะครับผมพอผมไม่เห็นกระตาจริงๆเนี่ยเออว่าน้ำมันแรงจริงไหลกันแบบ เออผมก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าน้ำคลองเล็กๆแค่นี้นะครับผมคลองตาบ็อกเนี่ยจะไหลแรงขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ จัดเลยไหมครับเพื่อนๆ เห็นเห็นแล้วอยากอยากกระโดดลงน้ำแล้ว ตอนนี้วันนี้เดือนเมษายนโคตรร้อนเลยครับเพื่อนๆ น้ำน้ำ น่าเล่นไหมครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆมาที่ที่คลองตาบ็อกนี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่มีอาหารการกินนะครับ ผมอาหารการกินเพียบเลยครับ ผมราคาย่อมเยาเป็นกันเองครับ ผม มาแต่ตัวกับสตังค์ครับที่เหลือมาหาข้างหน้านี้ได้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆ ที่นี่เขาเล่นสงกรานต์กันแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงวันสงกรานต์เลยซาลาเปาจ้าซาลาเปา สวัสดีครับ เอาโค้กแรงแข่งแก้วหนึ่ง พี่เจ้าของร้านใจดีเลยให้น้ำเก๊กฮวยหนึ่งแก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อ๋อไม่ใช่ครับเอา
นักท่องเที่ยว
เอานักท่องเที่ยวกัน
บินมาเมื่อวานนี้ลงเครื่องเมื่อวานนี้
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เป๊ปซี่ ไม่ดิโค้กหนึ่งแก้วครับเพื่อนๆ ดับกระหายแก้ร้อนได้เป็นอย่างดี ยอดสุดยอดโอ้ไม่ธรรมดาจริง ยอดไปเลย ไม่ไหวละร้อน ร้อนมากเลย วันนี้ พอยังชั่วครับเพื่อนๆ ขณะนี้ยิ่งเย็นนะครับผมนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำที่คลองตาบ็อกเยอะมากเลยครับผมยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะนะครับผม ใครใครจะมาเล่นน้ำที่รีบๆมาแต่กลางวันนะครับมาตอนเย็นจะเป็นสภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับผม ไหนๆมาถึงนี่แล้วเอาตีนจุ่มน้ำก็ยังดีครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้ คลองส่งน้ำคลองตาบ็อกนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนๆไปเล่นน้ำต่อแล้วกันนะครับผมแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอ้อและอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย